สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field อีกครั้งนะครับ เกมนี้จบลงด้วยสกอร์ที่ Newcastle ชนะ Crystal Palace ไป 2-0 ที่ St. James Park เก็บ 3 แต้มที่สำคัญสำคัญมากได้สำเร็จ และผมก็อยากเริ่มแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครดูแค่สกอร์เนี่ย คุณจะไม่มีทางเข้าใจเกมนี้จริงๆ เพราะ เกมนี้นะครับไม่ใช่เกมที่ Newcastle เล่นดีตั้งแต่นาทีแรก แต่มันคือเกมที่เริ่มจากคำว่าเราเนี่ยโอเค แล้วก็ค่อยๆกลายเป็นคำว่ามั่นใจ และจบลงด้วยคำว่าเราเนี่ยจบได้ ครึ่งแรกนะครับต้องพูดตามตรงว่าเป็นครึ่งแรกที่ค่อนข้างอึดอัด นิวคาสเซิลนะครับครองบอลได้แต่ไม่ได้สร้างอันตรายมาก เกมมันช้าพาเลซมาตั้งรับต่ำ ปิดพื้นที่ตรงกลางแน่นมาก บังคับให้เราเล่นบอลออกด้านข้างตลอด และนี่คือปัญหาเดิมของนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้นะครับ เวลาเจอ low block เนี่ยเราขาดไอเดียขาดความสร้างสรรค์ มีจังหวะหนึ่งเนี่ยที่ทั้งสนามลุกขึ้นเฮเนี่ยเมื่อกอร์ดอนยิงเข้าไปแล้วแต่ VAR เนี่ย ก็เช็คแล้วก็ยกเลิกประตูไป ช่วงนั้นนะสำคัญมากเลยนะครับ เพราะเกมแบบนี้เนี่ยถ้าทีมเริ่มหัวเสียเสียสมาธิเนี่ย เกมจะหลุดทันที แต่สิ่งที่ผมชอบนะคือนิวคาสเซิลเนี่ยไม่หลุดไม่แตกไม่เสียรูป อันนี้คือสัญญาณแรกที่ทีมเนี่ยกำลังดีขึ้น ครึ่งแรกจบเป็น 0-0 นะครับ เป็นครึ่งแรกที่เราต้องบอกว่าไม่ได้แย่ แต่ก็ยังไม่ดีพอ แต่ถ้าเป็นช่วงก่อนๆเนี่ย หลายคนอาจจะเริ่มคิดว่าเอาอีกแล้ววะ เดี๋ยวก็โดน แต่ครึ่งหลังเนี่ยคืออีกเรื่องหนึ่งเลย ครึ่งหลังนะครับนิวคาสเซิลดูมั่นใจมากกว่าเดิมชัดเจน จังหวะบอลเนี่ยเร็วขึ้น การตัดสินใจชัดขึ้น และที่สำคัญเนี่ยคือทีมเริ่มเชื่อมั่นว่าเดี๋ยวเราก็กลับมา และพอประตูแรกเกิดขึ้นเนี่ยทุกอย่างก็ปลดล็อกทันที ประตูของบรูโน่นะครับไม่ใช่แค่ประตูขึ้นนำ แต่มันคือประตูที่เปลี่ยนทั้งเกม หลังจากนั้นเนี่ยพาเลซไม่มีทางเลือกก็ต้องดันเกมขึ้น และนั่นคือสิ่งที่พวกเขาเนี่ยไม่อยากทำตั้งแต่แรก เพราะพื้นที่ที่เริ่มเปิดเนี่ยนิวคาสเซิลก็เริ่มได้เล่น ดีมากขึ้นในพื้นที่ที่ถนัด ประตูที่ 2 คือการปิดเกมแบบมืออาชีพนะครับ ประตูที่บอกว่าพอแล้วเนี่ยเกมเนี่ยยังไงนิวคาสเซิลก็ชนะได้ 3 แต้ม ไม่ปล่อยให้เกมกลับมาตึงอีก สกอร์ 2-0 เนี่ยอาจจะดูธรรมดา แต่ในบริบทของเกมเนี่ยมันคือสกอร์ที่สมบูรณ์แบบมากๆ และนี่คือชัยชนะ 2 เกมติดที่เรารอคอยครับ back to back win โมเมนตัมเริ่มมาแล้วจริงๆ ถ้ามองตารางคะแนนนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้สึกอะไร แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันบ้ามาก ลีกปีนี้เนี่ยมันแน่นสุดๆ ลิเวอร์พูลเนี่ยทำแต้มหล่น แมนยูทำแต้มหล่น สเปอร์ทำแต้มหล่น หลายทีมสะดุดพร้อมๆกัน ถ้านิวคาสเซิลชนะเกมถัดไปเนี่ยคุณจะอาจกระโดดขึ้นไป ถึงอันดับ 5 ก็ได้เลยในทันที และถ้าเรานะครับชนะลีดชนะวูฟเนี่ยเราอาจจะไปถึงอันดับ 4 ภายในสิ้นเดือนนี้เลยก็ได้ มันดูฟังบ้านะครับ แต่ในตารางปีนี้เนี่ยมันเป็นไปได้จริงๆ ผมพูดมาตลอดนะครับตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนี่ยว่าผมมองนิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะจบ อยู่ที่ 5 ได้ ปัญหาของเราเนี่ยก็คือคุณภาพไม่ใช่คุณภาพ 11 ตัวจริงนะครับแต่คือความลึกของทีม และความสร้างสรรค์เวลาเจอ low block เนี่ย แล้วผมอยากพูดถึงนักเตะทีละคนนะครับวันเนี้ยโดยเฉพาะคนที่ต้องพูดถึงจริงๆเนี่ยเริ่มจากลูอิส ไมลีย์ ผมพูดตรงๆเลย ผมไม่เข้าใจว่า มีคนเขียนเด็กคนนี้ทิ้งได้ยังไง เราอยู่ในยุคที่เด็กอย่างลามีน ยามาลเนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้ว คนเริ่มตั้งมาตรฐานผิดๆว่าเด็กอายุ 18-19 เนี่ยต้องโหดทันทีไม่งั้นก็ไม่เก่ง ซึ่งมันไร้สาระมากนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่เขียนใครทิ้งก่อนอายุ 23 และลูอิส ไมลีย์เนี่ยตอนนี้อายุ 19 เล่นในตำแหน่งที่ไม่ใช่นับตำแหน่งของตัวเองใน Premier League ลีกที่ยากที่สุดในโลกนะครับ เกมเนี้ยเขาผ่านบอลสำเร็จ 59 ครั้งจาก 59 ครั้ง คือไม่พลาดเลย และไม่ใช่แค่ผ่านบอลปลอดภัยนะครับ เขาฉลาดอ่านเกมดี ตำแหน่งดี ตัดสินใจดี เขาเล่นแบ็คขวาเหมือนคนที่เล่นตำแหน่งนี้มานานหลายปี ทั้งๆที่ เขาเนี่ยคือมิดฟิลด์ นักเตะแบบนี้เอาไปเล่นตรงไหนก็ได้นะครับ เพราะเขาเป็นนักฟุตบอลที่ดีจริงๆ เหมือนที่เราเคยเห็นเนี่ยกับ ไรซ์ คอนไซโด นูเนส มิดฟิลด์ที่เข้าใจเกม สามารถเติมเต็มตำแหน่งอื่นได้ และนิวคาสเซิลเนี่ยก็มีเพชรอยู่ในมืออย่างลูอิส ไมลีย์ แล้ววันนี้นะครับเขายังแอสซิสต์ให้กับบรูโน่อีกด้วย ต่อมานะครับมาลิกเจาเนี่ยผมพูดแบบไม่อวยเลยก็คือนี่แหละครับ ก็คือหนึ่งในเซนเตอร์ที่ดีที่สุดใน Premier League ตอนนี้ ในฤดูกาลนี้ เขาไม่ได้แค่ยิงประตู แต่วันนี้คุมแนวรับจัดระเบียบรับมือกับกองหน้าที่แข็งแกร่งอย่างมาเทต้าได้หมด แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือการออกบอลการแทงทะลุ การใช้เท้าพาบอลขึ้นไปเนี่ย นี่คือเซนเตอร์แบ็กสมัยใหม่จริงๆ calm progressive เป็น leader นะครับเอซีมิลานปล่อยเขาออกมาเนี่ยก็คือ ผมคิดว่าพลาดมาก วันนี้นะครับบรูโน่เนี่ยไม่ต้องพูดมาก นี่คือผู้นำไม่จำเป็นต้องเด่นทุกนาที แต่พอถึงจังหวะสำคัญเนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นเสมอ โจลินตันวันนี้นะครับผมวิจารณ์เขามาทั้งฤดูกาลและผมก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้เล่นดีมาตลอดปี แต่ 2 เกมหลังเนี่ย ตั้งแต่กลับมาเนี่ยเขาดีขึ้นชัดเจน เขานำ press เขาชน เขาคุมแดนกลาง และพอนิวคาสเซิลมีโจลินตันเวอร์ชันนี้เนี่ย ทีมจะดุดันขึ้นทันที และความสมดุลของแดนกลางเนี่ยก็กลับมาทันที แล้วก็ยังมีข้อเสียนะครับวันนี้ก็คือเมอร์ฟี่เล่นไม่ดี จ่ายบอล เปิดบอลผิดพลาดหลายที แล้วก็วิลล็อกที่พลาดโอกาสทองแบบที่ถ้าเราไม่ได้นำ 2-0 เนี่ยคงขำกันไม่ออกเลยวันนี้ ลุยส์ฮอลนะครับก็ยังดูไม่ฟิต 100% และที่ผมพูดมาตลอดเนี่ยว่านิวคาสเซิลต้องการปีกขวา ต้องการคนที่พาบอลได้ สร้างสรรค์ได้เจาะ low block ได้ นี่คือชิ้นสุดท้ายนะครับของจิ๊กซอว์เนี่ยถ้ากอร์ดอนกลับมาเข้าฟอร์ม ถ้าอัปเกรดปีกขวา 11 ตัวจริง จะดูดีขึ้นทันทีคำถามสุดท้ายคือนิวคาสเซิลกำลังกลับลำไหม ผม ยังไม่บอกว่าใช่ 100% เพราะเราเนี่ยอาจจะสะดุดได้อีก แต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือความมั่นใจจังหวะและโมเมนตัมในลีกที่บ้าคลั่งแบบนี้บางทีแค่นี้นะครับมันอาจจะพอแล้ว บอกผมหน่อยนะครับว่าคุณคิดว่านี่คือจุดเปลี่ยนจริงหรือไม่ หรือคุณยังรู้สึกระแวงอยู่ วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ 3 แต้มที่ล้ำค่า ใครเป็น Man of the Match ในใจเนี่ย คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย แล้วคิดว่าการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนตัววันนี้ของ Eddie Howe เนี่ยเป็นยังไง เรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปละ Take care ถ้ามีอะไรเนี่ยฝากไว้ข้างใต้นี้ได้เลย แล้วเจอกัน ฟิว.